ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งที่บริษัทประกันไม่เคยบอกคุณ รถป้ายแดงทุกคันทำประกันชั้นหนึ่ง แล้วรู้ไหมว่า นอกจากคุ้มครองเวลาไปชนชาวบ้านแล้วต้องเคลม ยังมีความคุ้มครองอะไรอีกบ้าง มาเริ่มจากเคลมแห้ง เคลมแห้งคือการเคลมแบบไม่มีคู่กรณี เช่น ชนฟุตบาท ชนพุ่มไม้ รวมถึง ถอยหลังเข้าจอดแล้วชนเสาไฟฟ้า แจ้งเคลมได้นะ ไม่เสียค่าเสียหายส่วนแรกหรือ Excess แต่ถ้าโดน ขูด ขีด ทุบ ก้อนหินกระเด็นใส่รถ เหยียบตะปู หรือแม้กระทั่งต้นไม้ล้มทับ ต้องเสียค่า Excess หนึ่งพัน บาทต่ออุบัติเหตุ ไม่ใช่ต่อครั้งนะคะ ย้ำ หนึ่งพัน บาทของอุบัติเหตุ ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้มากกว่า หนึ่ง ครั้งด้วยนะ ใช้บริการได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลย เคลมสด คือ การเคลมแบบมีคู่กรณี เราก็แค่โทรแจ้งประกันที่ หนึ่งหกสองศูนย์ หรือใช้บริการ iClaim แจ้งเคลมออนไลน์แบบไม่ต้องนั่งรอเจ้าหน้าที่ประกัน เพียงแค่บอกตำแหน่งของคุณในแผนที่ ความคุ้มครองของประกันชั้นหนึ่งยังครอบคลุมภัยก่อการร้ายสำหรับพี่น้องภาคใต้และภัยธรรมชาติ เช่น น้ำท่วม ไฟไหม้ แผ่นดินไหว พายุลูกเห็บ ค้นหาข้อมูลที่ frank dot co dot th frank dot co dot th ประกันรถยนต์ที่จริงใจที่สุดในโลก